สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม ไคโด King of the Beast Man Beast Form ครับ ไคโด
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
โอ้ ข้อเท้าอย่างแน่นอ่ะ โอ้ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็ เจ็บอยู่นะ <laughs> เจ็บอยู่อันนี้ ไคโดกลางแขนครับ
ใจกับเรื่องแบบนี้
อ๋อ กลไกแขนเขาเป็นอย่างนี้นะ
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
อันนี้แข็งอยู่
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่
ก็จะประมาณนี้
และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
อย่างนี้ได้
เบื่อแล้ว
อย่างนี้ยกขึ้น
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
โอเคอันนี้ใช้ได้นะฮะ เอาอุปกรณ์ออกมาให้หมดก่อนดีกว่าจะได้เก็บกล่องลงไปเนาะ นอนก่อน มีหาง กลไกหาง ตรงนี้เป็นบอลจอย แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างนะตรงปลายหางเนี่ย มือ จับอาวุธ มือขวาแล้วก็มือ อันนี้น่าจะเป็นมือจับน้ำเต้าครับ
ฉันและมารวมแบ่งปัน
ชี้นิ้ว
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารพันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
เหมือนจับอาวุธอีกข้างหนึ่ง
โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
มือไขว่คว้า ใบหน้าเพิ่มเติม หน้าร้องไห้ หน้าไม่ค่อยพอใจ หน้าอ้าปาก อ้าปากกว้างกว่าเดิม <laughs> น้ำเต้า ทำไมเขาไม่ทำเชือกจริงเนาะ อันนี้เป็นพลาสติกนะฮะ ถ้าเป็นเชือกจริงน่าจะดีกว่าไหม
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ฐานเอฟเฟกต์
สำหรับคนอย่างฉัน
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหนวดของไคโดครับ
ไม่ว่าจะทำอย่างไร
ที่ปักเข้าไปนี่มีแบบน้อยๆนะเนี่ย รูน้อยๆ ก้านน้อยๆ มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะหักง่ายนะครับเนี่ย อันนี้ก็ฐานเอฟเฟกต์ครับ ใบหน้าแยกขายของลูฟี่ โอ้ยังมีอีกแฮะ ยังเหลือหน้าของไคโดอีกหน้าหนึ่ง โอเค หน้ายิ้ม
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
อยากให้ยืนได้โดยที่ไม่ต้อง โอเค ยืนได้โดยที่ไม่ต้องมีหางนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรค้ำก็ยืนได้ด้วยตัวเอง
ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ไคโด กางแขนอีกรอบหนึ่ง
ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่
โอเคนะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง
ฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อันนี้น่าจะเป็นโลหะจริงนะเนี่ย แล้วแกะไงวะ อันนี้โลหะจริงแต่อันนี้เป็นพลาสติกครับ อันนี้มีโอกาสขาดได้ง่ายนะเนี่ย สงสัยอันนี้ต้องตัดออกครับพลาสติกอันนี้ รูดออกเฉยๆคงไม่ได้แล้ว
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ข้อศอก
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่
ได้ประมาณนี้90องศาโดยประมาณ
ไม่ว่าจะรักใคร
ไบเซป หมุนได้ แล้วก็ข้อมือ ค่อนข้างแน่นนะ รอยแผลเป็น อันนี้เป็นลงสีสองสี สีขาวกับสีเทาๆข้างบนนะฮะ
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
อันนี้ก็เป็นพลาสติกเป็นยางครับอันนี้เป็นยาง
ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
ผมเปิดได้
เป็นจริง
ผมปิดเปิด หันซ้ายอุ้ย หันได้เท่าไหร่เนี่ยหันได้ประมาณนี้
อยากพบสักทีใคร สักคนที่มีจิตใจที่ตรง
หันได้ประมาณนี้ฮะ ซ้ายขวาหันได้ประมาณนี้ ก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้ามันจะเงยไม่ได้นะ มันจะได้แค่นี้ ก้มตัวดิ เอนตัว เอนตัว
เป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มี
ก้มตัว
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วม
ประมาณนี้
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์
เอวเขาเป็นโลหะ เห็นไหมแวบๆเอวเป็นโลหะ
ถ้าเธอคิด โปรดช่วยยืนยันให้
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา คอหันได้ไม่ค่อย โอ้ นิ้วหลุด นิ้วหลุดแล้ว ขา กลางขา แกนเป็นโลหะครับ เข่า ข้อเท้า ข้อเท้าเป็นประมาณนี้ แน่นนะฮะ ก็ถือว่าดีนะที่แน่น ไม่งั้นมันเอาไม่อยู่ แต่ขยับได้นิดเดียวนะครับ ข้อเท้า
แบบนี้ คนหน้าตามี
นิ้วเขาหมุนได้ ขยับได้ เป็นบอลจอยฮะ โอ้ย
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
ตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าหักซะแล้ว
คงไม่มีใคร
เป็นบอลจอยครับ
รอไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
นิ้วครับ ขยับได้อย่างงี้ ข้อเท้าหมุนได้
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดี
งอเข่าได้เท่านี้ เตะไปข้างหน้าได้เท่านี้ แต่ตรงข้อตรงเนี้ย
สักคนไหม
มันจะเอียงอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ขยับไม่ได้
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคี
แต่ตรงนี้หมุนได้นะ หนวดขยับได้ มาดูหาง หางมี1ข้อ ขยับได้แค่นี้2ข้อ แล้วก็3ข้อ แล้วก็สุดท้ายตรงปลายหางฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ เนี่ย ม้วนไม่ค่อยได้นะ มัน บิดไม่ได้นะ ได้แต่ขยับขึ้นลง ได้แค่นี้ อ๋อ อันนี้หมุนได้ อันนี้หมุนได้ แต่อันนี้มันหมุนยากนะ เพราะมันล็อก เนี่ย มันล็อก เฮ้ย อันนี้หมุนได้ฮะ เออ อันนี้หมุนได้ อันนี้หมุนได้ แล้วอันนี้หมุนไม่ได้
ยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์
อันนี้หมุนได้ แต่แน่นๆหน่อย
ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่งปัน
มา
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระ
เสียบหางเข้าไปมันจะออกขึ้นได้ไหมเนี่ย
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่า
โอเค โอ้โห กินพื้นที่เลยนะ <laughs> ทีนี้กินพื้นที่เลยนะ ใส่หางเข้าไปเนี่ย ม้วนไม่ได้ <laughs> หางม้วนเก็บไม่ได้ครับ ไม่ค่อยเหมือนฟรีเซอร์อะ หางมันแบบ อ๋อ น่าจะให้เก็บหางได้หน่อยเนาะ หางม้วนเก็บไม่ได้ กินพื้นที่ หางเขากินพื้นที่ครับ แล้วก็ อุปกรณ์ในการช่วยตั้ง
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร เจ็บกลับมาที
อุ้ย หน้าหลุด มือถือน้ำเต้า
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี
ก็จะเป็นอย่างนี้
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
มือนี้ เปลี่ยนหน้าไปก่อน
มีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร
แล้วก็เปลี่ยนมือ
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
โอเค
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ใส่หนวด
ฉันขอแค่ใครสักคน
มาหนวด ถาดสอง
ทำให้ฉันหลุดพ้นแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใคร
ผ้าคลุม
คนที่มีจิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ตัวนี้เป็นตัวหลัก เพื่อที่จะเชื่อมเพื่อนๆเขาเข้ามา อันนี้ตัวกลาง ตัวกลางก็จะเป็นอย่างนี้ พืบ พืบ ตรงนี้ขยับอย่างนี้ได้ด้วยครับ ตรงไหล่ ตรงด้านข้าง
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เรามาไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมารวมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่ว่าเราฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
แล้วก็ ค้อน อันนี้ เป็นสภาพนี้นะฮะ ล็อกได้ มือจับอาวุธ แกะออกเสียวเข้าไป แล้วก็ จะได้มาในสภาพนี้ หนักอยู่นะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ได้แล้วครับ
มันดีไม่พอใช่ไหม
โอ้หนัก หนักแล้ว หลังจากใส่ปีกใส่ผ้าเข้าไปนี้ หนักขึ้นเยอะเลยนะครับ อ๋อ ถ่วงหลังหมดเลย ต้องมีหาง โอเค เอา ใส่ปีก ใส่ผ้าคลุมถ่วงเข้าไปแล้วก็ หนักหลังครับ หน้าเนี้ยหน้านี้มันมีหนวดอยู่แล้ว เปลี่ยนมือฮะ มือถืออุปกรณ์อาวุธ
โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
โอเค
ที่ยังไม่มีใคร และอยาก
หนักอย่างสาสมใจเลยครับตัวนี้
คู่กัน
อ๋อ
เบื่อแล้วที่เฝ้า
หนวด ยังมีใบหน้า ของ ลูฟี่
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน
ใบหน้าช็อกครับ
พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคง
และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ ไคโดครับผม เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของไคโดครับ มังกี้ดีลูฟี่ โซโล โบลี่ฟูลพาวเวอร์ ฮัก ฟรีเซอร์ เซคันด์ฟอร์ม ธานอส คาเมนไรเดอร์กลาย แอนดรอย16 ซอนโกคู ซูเปอร์ไซย่า ก็อดซูเปอร์ไซย่า ไคโอเคน แอนดรอย17 แอนดรอย18 ยูกิ จูได โอโรจิมารุ โอบิโตะ ซอนโกฮัง บีสต์ อบาราอิ เรนจิ ตัง ซูเปอร์ฮีโร่ เฉาซือ ไลซิน สเตลต์ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 